beyerdynamic mmx หนึ่งห้าศูนย์ อืม สุดยอด คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของทางช่อง FAM Space นะครับ ที่จะได้รีวิวแบรนด์จาก beyerdynamic เพราะว่าผมอยากรีวิวมานานแล้วนะ หลายๆช่องเนี่ยได้สปอนเซอร์ของ beyerdynamic ไปแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งช่องผมเพิ่งจะได้ไง ผมก็จะมารีวิวหูฟังตัวนี้จำๆตัวนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมากับ beyerdynamic mmx หนึ่งห้าศูนย์ gamingheadset นะครับ เป็นหูฟัง Gaming จริงๆตัวผมเองเนี่ยนะครับใช้หูฟังของ beyerdynamic นะครับ เป็นหูฟังหลักในการทำงานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว อยู่ลึกซะด้วย เห็นไหมครับที่อยู่ในมือนี่ก็คือ ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro นะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับว่าไม่ได้ใช้ อันนี้ใช้จริงๆนะครับ ซึ่งตัวหูฟังเนี่ยผมใช้ทำงานหลักเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ซึ่งทาง beyerdynamic เนี่ยนะครับก็ครองใจผมมานานแล้วนะครับ เพราะผมใช้งานหูฟังของเขาเนี่ยมานานแล้วนะ นานสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยแหละ ไม่ใช่สักพักหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ที่เป็นหูฟัง Gaming เนี่ยจะตอบโจทย์ไหมจะเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้แบบละเอียดเลยนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่จุดเด่นของเขากันก่อนนะครับ ตัวนี้หูฟังเป็นหูฟัง Gaming ระดับ Hi-end นะครับ เป็นหูฟังที่มี DAC ในตัว ทำให้ขับเสียงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับ ไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับ แล้วที่สำคัญไมโครโฟนของเขาเป็นแบบคอนเดนเซอร์แบบ cardioid metal voice นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้แบบโคตรเทพครับทุกคนโคตรเจ๋งเลยไม่ต่างจากไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ดีๆตัวหนึ่งเลยครับ หูฟังตัวนี้เป็นแบบ closed back นะครับ เก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับ แต่จะมีฟังก์ชันที่หูฟัง gaming ส่วนใหญ่ไม่มีคือระบบ augmented mode นะครับ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากๆนะครับ คือเขาจะสามารถรับเสียงจากด้านนอกได้ในขณะใช้งานเหมือนมีไมค์รับเสียงครับทุกคนจากตัวหูฟังด้านนอกโดยเฉพาะทำให้หูฟังตัวนี้สลับโหมดการใช้งานได้ทั้งแบบ closed back แล้วก็ open back ในตัวเดียวเลยครับ เจ๋งมากๆมีปุ่ม control ที่ให้มาแบบพิเศษนะครับที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ในปุ่มเดียวเลย ไม่ต้องแยกปุ่มการใช้งานค่อยไปชมกันว่าปรับใช้งานอะไรยังไงได้บ้างนะครับ การแยกเสียงของเขานะครับระดับที่ได้ยินมิติเสียงที่ชัดเจนและแม่นยำในระดับสตูดิโอนะครับครบจบในตัวเดียวเลยนะครับสำหรับสาย gaming เพราะ frequency ของเขาเนี่ยนะครับแม่นยำมากๆอยู่ที่ ห้าถึงสามสิบ กิโลเฮิรตซ์ครับเป็นค่าที่หูฟัง gaming ธรรมดาธรรมดาในท้องตลาดเนี่ยไม่สามารถทำได้แบบนี้แน่นอนผมมั่นใจมากๆเลยนะครับถัดมาคือส่วนของวัสดุของเขาพรีเมียมทั้งตัวหูฟังเลยนะฮะ สุดท้ายใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอนโซลก็ตามสามารถใช้งานได้หลากหลาย เรียกว่าใช้งานได้หมดเลยดีกว่านะครับ มีขายกี่สีกี่แบบในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้หลักๆจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันคือสีขาวและสีดำเลือกได้ตามใจชอบนะครับ สุดท้ายการรับประกันตัวนี้อยู่ที่ สอง ปีเต็มจากทาง beyerdynamic นะครับ ในส่วนของสเปคการใช้งานนะครับผมรวบรวมมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นสเปคของหูฟังหรือว่าไมโครโฟนนะครับใครอยากดูข้อมูลสามารถกด pause และดูรายละเอียดก่อนได้นะครับสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับคือหูฟัง beyerdynamic mmx หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับสาย Analog Cable นะครับขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับต่อมาคือสาย ยู เอส บี Cable ครับสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานนะครับมีมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับในตัวกล่องนะฮะเรามาดู Design การออกแบบของเขานะครับรูปร่างของหูฟังเนี่ยหูฟังเป็นแบบ gaming ซึ่งเอาจริงๆหูฟังของทาง beyerdynamic เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของหูฟังมอนิเตอร์นะครับแรกๆเลยนะพอเป็นหูฟัง gaming เนี่ยก็ยังทิ้งกลิ่นอายของหูฟังมอนิเตอร์อยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วเขาไม่ได้ออกแบบมาเป็นแบบ gaming จ๋าๆแบบไฟล้อมรอบขนาดนั้นเทียบกับหูฟังมอนิเตอร์ที่เป็นตัวฮอตอย่าง ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro ของผมเนี่ยก็มี Design ใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับตามแบบฉบับของทาง beyerdynamic เองนะฮะรูปแบบไฟนะครับจะมีไฟสัญญาณแค่จุดเดียวเลยคือส่วนของ Volume Control นะครับเพื่อบอกสัญญาณการใช้งานโหมดต่างๆ และตัวโลโก้ของเขามีมาให้ในส่วนของด้านข้างของตัวหูฟังนะครับและทำมาได้ค่อนข้างสวยมากๆไม่เยอะไปไม่น้อยไปแบบพอดีพอดีนะครับตัวไมโครโฟนของเขานะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้ปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นแบบ Cardioid Condenser นะครับรับเสียงด้านเดียวเป็นหลักแล้วบอกเลยว่าเสียงไมค์เนี่ยดีมากๆค่อยไปฟังกันว่าลักษณะเสียงของเขาจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของการ test นะฮะส่วนของด้านบนของตัวหูฟังปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นหูฟังมอนิเตอร์ของเขานะครับจะทำมาเป็นหนัง พี ยู หุ้มหรืออะไรประมาณนั้นแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับเพราะเขาเป็นพลาสติกครอบตัวก้านหูฟังด้านบนทั้งหมดเลยครับทุกคนขนาด driver ของหูฟังตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับไม่ใช่ขนาดที่ใหญ่สุดแต่เป็นขนาดกลางๆนะครับแต่การขับเสียงก็สามารถขับเสียงได้ชัดเจนจัดเต็มนะครับไม่ต้องกังวลสำหรับส่วนนี้นะฮะพอร์ตการใช้งานของเขานะครับตัวนี้พอร์ตการใช้งานจะเป็นส่วนของไมโครโฟนและ ยู เอส บี ซี นะครับที่สามารถเชื่อมต่อระบบสายได้ถึง สอง แบบ คือ ยู เอส บี ปกติและ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับซึ่งสามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะฮะส่วนของปุ่มการใช้งานนะครับมีมาให้หนึ่งปุ่มสำหรับหูฟังตัวนี้ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าทำไมให้มาน้อยจังเลยนะครับมันจะปรับอะไรได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับปุ่มเดียวที่ว่านี่คือสามารถปรับใช้งานได้ถึงสามโหมดในปุ่มเดียวนะครับโหมดแรกคือส่วนของ volume นะครับเป็นการปรับเพื่อลดเสียงของตัวหูฟังโดยการปรับเสียงของตัวปุ่มนะครับเวลาปรับเนี่ยนะครับก็จะมีเสียงคล้ายๆ linear switch ครับทุกคนเมื่อปรับและหมุนการใช้งานเนี่ยนะครับจะแตกต่างจากหูฟังตัวอื่นพอสมควรอยู่เหมือนกันสำหรับส่วนนี้นะครับต่อมาคือส่วนของ mute Microphone นะครับกดลงไปหนึ่งครั้งเพื่อใช้งานโหมดนี้เพื่อปิดไมโครโฟนได้ทันทีระหว่างการใช้งานโดยไม่ต้องถอดสายหูฟังนะครับต่อมาคือส่วนของ Augmented Mode นะครับจะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากๆของหูฟังตัวนี้คือเขาจะสามารถรับเสียงจากด้านนอกได้ขณะใช้งานเหมือนมีไมค์รับเสียงที่ตัวหูฟังด้านนอกโดยเฉพาะนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีทั้งสองด้านของตัวหูฟังเลยเมื่อเอามือไปปิดเนี่ยข้างใดข้างหนึ่งก็จะปิดระบบการรับเสียงของฝั่งนั้นไปนะครับส่วนนี้เลยทำให้หูฟังเนี่ยสามารถสลับโหมดการใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็น Open Back หรือว่า Close Back ในตัวเดียวเลยนะครับซึ่งวิธีการใช้งานโหมดนี้ก็ง่ายมากๆแค่กดค้างไว้แล้วให้ไฟเนี่ยเป็นสีฟ้าก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วเพราะอะไรถึงทำส่วนนี้มาให้นะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมอ่ะเวลาใช้งานนั่งในห้องอะไรประมาณนี้หรือนั่งในบ้านนะครับ บางทีเราก็ไม่อยากจะถอดหูฟังใช่ไหมครับ ก็อยากจะได้ยินสภาพแวดล้อมเลยก็สามารถกดโหมดนี้เพื่อใช้งานได้ เมื่อเล่นเกมเนี่ยมันจะได้ไม่เสียจังหวะไงตอนจังหวะแบบจังหวะสำคัญอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ยินเสียงและพูดคุยได้เลยนะครับการปรับระดับและการยืดหยุ่นนะครับ หูฟังค่อนข้างมีความยืดหยุ่นได้พอสมควรแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ จนแบบกางแขน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้แบบนั้น เรียกว่าเล็กน้อยดีกว่า เพราะเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มันแบบสมบุกสมบันขนาดนั้นนะครับตัววัสดุของเขานะครับ โดยรวมเนี่ยตัวหูฟังโดยรวมเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยสี่ กรัม ตามสเปคที่ระบุมา ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเบามากๆนะ ทั้งทั้งที่หูฟังเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับการด้านบนของตัวหูฟังตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ และมีหนังเทียมในส่วนของที่รองหัวมาให้ด้วย วัสดุของ Ear Pad นะครับ ตัวนี้เป็น Memory Foam นะครับ หุ้มด้วยหนังเทียมคุณภาพสูง จากการสัมผัสเนี่ยมีความนุ่มพอสมควรนะครับ แต่ติดตรงที่มันค่อนข้างมีความบางนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้หนามาก ทำให้เวลาใส่เนี่ยทุกคนจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมใส่เข้าไปแล้วแบบมันเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังเลย คือมันแบบมันไม่เต็มหูนะครับ ความรู้สึกผมเนี่ยจะเป็นประมาณนั้น อันนี้ก็แจ้งทุกคนไว้นะครับในส่วนของ Ear Pad ตัวนี้ Memory Foam เนี่ยจะมีมาให้นะครับ หนึ่งชั้นหนาๆเลยในส่วนของด้านใน ตัวสายของเขาหลักๆจะเป็นสายถักขนาดกลางนะครับ แล้วรีวิวการสวมใส่เป็นยังไงบ้างครับ จากการสวมใส่เนี่ยบอกตามตรงเลยนะครับ หูฟังเป็นแบบ close back เก็บเสียงได้ค่อนข้างดี แต่เมื่อใส่ใช้งานไปนานๆเนี่ยตัวหูฟังจะค่อนข้างมีความหนีบหัวอยู่เหมือนกันนะจริงๆ หูฟังมอนิเตอร์ของเขาก็เป็นนะครับ ไม่ได้เป็นแค่หูฟัง gaming อันนี้ผมบอกทุกคนไว้เลย เพราะผมก็เป็นนะครับ ใช้งานหูฟังมอนิเตอร์ของเขา แต่ด้วยความที่เขาเน้นให้หูฟังเป็นแบบ close back จ๋าๆเลยนึกออกไหมครับ เลยทำให้หูฟังเนี่ยมีความหนีบพอสมควรนั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของ Ear Pad ผมลองใส่เนี่ยนุ่มจริงนะครับ เสียงคือออกมาชัดนะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ความรู้สึกของผมเนี่ย ผมว่าตัว Memory Foam ของตัวหูฟังเนี่ยเขาทำมาได้ค่อนข้างบางเกินไปนะไม่เหมือนกับหูฟังมอนิเตอร์ของเขานะครับ อย่างตัว ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro เนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยใส่ได้แบบเต็มใบหูเลยนะครับ แต่หูฟังตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่หูใหญ่ๆ หูกลางๆหน่อยอาจจะไม่ค่อยประทับใจนะ อันนี้ขอแจ้งทุกคนไว้นะครับ ต่อไปเราลองไป test ในส่วนของตัวหูฟังกันบ้างนะครับ ว่าลักษณะเสียงไมโครโฟน เสียงหูฟังของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟน mmx หนึ่งห้าศูนย์ นะเนี่ยผมพอให้ดูนะครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนของเขานะ ผมบันทึกผ่านสมาร์ทโฟนเลยนะครับ เผื่อบางคนจะเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับ ผมบันทึกให้เห็นกันแบบชัดๆเลย ลักษณะเสียงนะครับ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนได้ฟังกันแบบชัดๆ การตัดเสียงของเขาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะ test ในส่วนของการกดคีย์บอร์ดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่าการตัดเสียง noise ของเขาเนี่ยทุกคนจะประทับใจไหมนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง test นะครับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะ ผมคลิกไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ระยะในการกดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ range ในการใช้งานนะ ในส่วนของการ test noise อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของลำโพงครับ ด้านหลังได้ยินไหมครับ ผมเปิดดังมากๆนะครับ ตอนนี้ลักษณะเสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับในการตัดเสียง noise นะฮะ จากการทดสอบเสียงนะครับ ผมรีวิวเสียงให้ฟังกันในส่วนของ gaming เนี่ยสำหรับผมคือบอกเลยว่าไร้ที่ตินะครับ คือเขาจัดการเสียงออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนคือมากในชนิดที่แบบว่าผมไม่เคยเห็นหูฟังตัวไหนจัดการมิติเสียงได้ดีขนาดนี้สำหรับการแยกเสียงนะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเท้าสภาพแวดล้อม คือปกติแล้วนะครับหูฟัง gaming ปัญหาหลักๆ คือเวลาคนวิ่งมาข้างหลัง เคยเล่นไหมเวลาเล่นเกม เอฟ พี เอส แล้วคนวิ่งมาข้างหลังอ่ะบางทีเสียงมันสับสนกับข้างๆนะครับทำให้เราสับสนมากๆ แต่ตัวนี้แยกเสียงมิติด้านหลังมาได้ดีมากๆ และทำออกมาได้ดีจริงๆ ขอชื่นชมเลยนะครับ สมกับเป็นหูฟัง gaming Hi-end จริงๆ ในส่วนของการฟังเพลงนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับการฟังเพลงนะ อันนี้ผมไม่ได้ใจร้ายนะครับ อย่างที่บอกครับว่าหูฟังตัวนี้เขาทำมาเพื่อสาย gaming โดยเฉพาะทาง beyerdynamic เขาก็ย้ำมาเลยนะครับว่าเป็น gaming ไม่ได้ทำมาเพื่อฟังเพลงจ๋าๆขนาดนั้น คือหูฟังของทาง beyerdynamic เนี่ยนะครับเขาก็จะทำหูฟังที่เป็นแบบมอนิเตอร์อยู่แล้วเอาไว้ฟังเสียงเพลงโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งผมลองเทียบกับตัว ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro นะครับที่ราคาใกล้ๆกันเลยนะสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ ตัวนั้นคือทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของย่านเสียง อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นสายซีเรียสจริงๆสำหรับคนฟังเพลงนะครับแนะนำให้ใช้หูฟังมอนิเตอร์ของเขาจะเหมาะกว่า แต่ถ้าฟังเอาสนุกนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้จะค่อนข้างมีความแบบกลางๆนะเน้นไปที่เสียงแหลมกับเสียงกลาง แต่เสียงเบสเนี่ยจะบางๆนิดนึงนะครับเขาจะทำย่านเสียงแบบนี้มาเพื่อสาย gaming นะครับเพื่อฟังเสียงต่างๆ หรือสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะนะฮะราคาของหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับชีวิตเกมเมอร์ครั้งหนึ่งเนี่ยใครก็อยากจะมีหูฟังดีๆแบบนี้สักตัวไว้คู่กายใช่ไหมครับซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยสำหรับผมคือตอบโจทย์การใช้งานทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแยกเสียงที่อยู่ในระดับแบบต่ำสุดถึงสูงสุดเลย ห้า เฮิรตซ์ถึง สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ฮะคือได้ยินเสียงครบทุกย่านนะพูดง่ายๆนะครับไมโครโฟนที่ตัดเสียงรบกวนได้แบบละเอียดเลยนะฮะเท่านั้นยังไม่พอยังมีโหมดการใช้งานที่หลากหลายมากๆแถมมีวัสดุที่พรีเมียมมากๆโดนใจกันไหมลองตัดสินใจกันดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจ beyerdynamic mmx หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อกันได้แบบจัดเต็มนะครับ ผมทิ้งลิงก์และรายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้คลิปหมดแล้วพร้อมราคานะครับ สั่งซื้อกันเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ